ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่นะคะมีการบังคับใช้กฎหมาย เพื่อควบคุมตัวคนร้ายวางเพลิงเผายางรถยนต์ค่ะ รวมไปถึงมีการเผากล้องวงจรปิดหรือว่า CCTV รวมทั้งหมด 4 จุด ในพื้นที่ตำบลโกตาบารูอำเภอรามันจังหวัดยะลาค่ะ ช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปคุยรายละเอียดเรื่องนี้กับพี่ไชยยงค์มณีรุ่งสกุลหัวหน้าศูนย์ข่าวเดลินิวส์ภาคใต้ตอนล่างค่ะ สวัสดีค่ะพี่ไชยยงค์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเก่งน้องสตางค์ครับพี่ไชยยงค์อยู่ในสายนะครับ
ค่ะพี่ไชยยงค์คะเห็นว่าเจ้าหน้าที่มีการควบคุมตัวคนร้ายวางเพลิงเผายางค่ะ แล้วก็ในพื้นที่อำเภอรามันจังหวัดยะลา เรื่องนี้ที่มาที่ไปแล้วก็ความคืบหน้ามันเป็นยังไงบ้างคะ
ครับนะเรื่องนี้นะครับ เมื่อ 3-4 วันก่อนนะครับได้มีเหตุการณ์คนร้ายนะครับจำนวนหลายกลุ่มนะครับได้ออกมาเคลื่อนไหวในการเผากล้องวงจรปิดนะครับทำลายกล้องวงจรปิดเผายางรถยนต์ในพื้นที่ของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับหลังจากที่เกิดเหตุแล้วครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้พยายามนะครับที่จะสืบสวนสอบสวนโดยหาหลักฐานจากกล้องวงจรปิดหรือ CCTV ในทุกพื้นที่ที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็จนสามารถที่จะได้รูปพรรณสันฐานของผู้ที่วางเพลิงเผา กล้อง CCTV และเผายางรถยนต์รวม 4 จุดในพื้นที่ของตำบลโกตาบารูอำเภอรามันจังหวัดยะลานะครับเมื่อวันที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมาครับและอีกหลายพื้นที่นะครับจึงทำการรวบรวมหลักฐานนะครับและก็ ทำการนะครับจับกุมนะครับคนร้ายนะครับจำนวน2รายนะครับในพื้นที่ของ อำเภอรามันนะครับ จังหวัดยะลานะครับ ก็คือนายอาบูบักลีดอเลาะเจแตและนายมูฮัมหมัดซาฟิดสาและนะครับซึ่งทั้งสองคนเป็นสมาชิกของขบวนการ BRN ครับมีการเกี่ยวข้องกับการวางเพลิงการเผายางรวม4จุดนะครับและยังมีเหตุการณ์อื่นๆนะครับนอกจากนั้นนะครับ ในการเข้าไปตรวจค้นภายในบ้านนะครับก็มีการยึดได้เอกสารอีกจำนวนหนึ่งนะครับรวมทั้งได้มีการเก็บ DNA ของคนที่อยู่ในบ้านด้วยนะครับ ซึ่งเหตุการณ์เป็นไปด้วยความตึงเครียดพอสมควรกว่า1ชั่วโมงนะครับ กว่าที่เจ้าหน้าที่จะปฏิบัติการได้เรียบร้อยนะครับ สำหรับเรื่องนี้ครับหลังจากที่มีการควบคุมตัวนะครับก็มี IO ของขบวนการปีกทางการเมืองของ BRN นะครับออกมา เคลื่อนไหวนะครับแล้วก็ ลงรายละเอียดว่าขอให้เจ้าหน้าที่นะครับควบคุมตัวคนทั้งสองและก็ทำตามกฎหมายนะครับนั่นก็คือกฎหมายของการควบคุมตัวนะครับที่มีเกี่ยวกับเรื่องการซ้อมทรมานอยู่ด้วยนะครับนั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดในพื้นที่ครับน้องเก่งน้องสตังแต่อย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อวันก่อนนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็มีการแจ้งเตือนมาจากหน่วยงานความมั่นคงของกรมน.ภาค 4 ส่วนหน้าครับว่าเจ้าหน้าที่ยังพบความเคลื่อนไหวของกลุ่มกองกำลังติดอาวุธและแนวร่วมในหลายพื้นที่ของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับเชื่อว่าน่าจะมีการก่อเหตุนะครับในช่วงของเทศกาลสงกรานต์หรือก่อนสงกรานต์ครับก็มีการเตือนให้ กำลังของทหารตำรวจและฝ่ายปกครองในพื้นที่นะครับ ลงพื้นที่หาข่าวและก็ลาดตระเวนตรวจสอบนะครับความเคลื่อนไหวของขบวนการความเคลื่อนไหวของบุคคลแปลกหน้ารวมทั้งมีการส่งภาพนะครับรถยนต์และก็รถจยย.ที่เป็นเป้าหมายว่าอาจจะถูกนำไปทำเป็นจยบอมหรือคาร์บอมได้นะครับก็ถือว่าสถานการณ์ในห้วงสงกรานต์นะครับยังไม่ปลอดภัยสำหรับพื้นที่ของ3จังหวัดและก็4อำเภอของจังหวัดสงขลาครับน้องเก่งน้องสตางค์ครับนอกจากนั้นนะครับปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะครับทางพลโทไพศาลหนูสังนะครับแม่ทัพภาคที่4นะครับก็ได้เดินทาง พร้อมด้วยพันพลตรีปกรณ์จันทรโชตะครับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่42และพันเอกพัศวีโปชดาผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจฐานพรานที่49ครับมายังโรงพยาบาลมอ.หรือโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับเพื่อเยี่ยมเจ้าหน้าที่ซึ่ง ถูกส่งตัวมาจากพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับจังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาสจำนวน4คนนะครับซึ่งยังมีอาการบาดเจ็บนะครับก็คือ อาสารักษาดินแดนสุรยานีซีบะนะครับ ของอำเภอกะพ้อนะครับจังหวัดปัตตานี10ตำรวจโทธนพัฒน์ทองชัยนะครับตำรวจสังกัดตำรวจภูธรศรีสาคร จังหวัดนราธิวาสครับอาสาสมัครทหารพรานมูฮัมหมัดอาลอพัตปินะครับสังกัดกรมทหารพรานที่49และปลัดหญิงครับดร.เต็มดวงวงศานะครับ สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลดอนทรายอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีครับที่เป็นเหยื่อของสถานการณ์และก็ถูกฝ่ายตรงกันข้ามนะครับซุ่มยิงและก็วางระเบิดได้รับบาดเจ็บสาหัสซึ่งขณะนี้นะครับอาการดีขึ้นแต่ยังอยู่ในความดูแลของแพทย์ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์หาดใหญ่ครับน้องเก่งน้องสตางค์ครับ
ค่ะพี่ไชยยงค์คะประเด็นต่อไปค่ะเห็นว่าเครือข่ายจาแซดเขามีการออกแถลงการณ์เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่หยุดการเก็บ DNA จากประชาชนโดยไม่มีคำสั่งศาลค่ะเรื่องนี้ต้นเรื่องเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นคะ
ครับเรื่องนี้นะครับเป็นความเคลื่อนไหวของปีกทางการเมืองของขบวนการ BRN และเป็นความเคลื่อนไหวของกลุ่มสิทธิมนุษยชนและก็ NGO นะครับในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้มาค่อนข้างจะ นานแล้วครับนะครับ มาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับและก็ทุกครั้งนะครับที่มีการจับกุมและก็มีการตรวจสอบ DNA นะครับก็จะมีการนะครับออกมาต่อต้านนะครับกล่าวหาว่าเจ้าหน้าที่ละเมิดสิทธิ์นะครับรวมทั้งในเรื่องของการที่เจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจนะครับได้เอา โทรศัพท์มือถือไปถ่ายบัตรประชาชนของบุคคลต่างๆนะครับที่ผ่านด่านในจุดตรวจค้นนะครับก็ถูกต่อต้านนะครับและก็ กล่าวว่าเป็นเรื่องของการละเมิดนะครับและผิดกฎหมายนะครับซึ่ง ก็ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวในการที่จะไม่ยอมให้ มีการเก็บ DNA ของคนในพื้นที่นะครับเพราะการเก็บ DNA ของคนในพื้นที่ของกลุ่มเสี่ยงของบุคคลต้องสงสัยครับทำให้เจ้าหน้าที่ประสบความสำเร็จนะครับในการติดตามจับกุมคนร้ายหลังจากที่มีการก่อเหตุได้นะครับหลายๆ ครั้งครับการเก็บ DNA เอาไว้ก่อนพอเกิดเหตุในพื้นที่นะครับอย่างเช่นการจับบุคคลที่เป็นพ่อค้ามือสองซึ่งเป็นผู้ที่เอาระเบิดไปติดไว้ในรถดับเพลิงนะครับของเทศบาล
ครับ
หนึ่งในพื้นที่ของอำเภอบาเจาะนะครับเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วก็มาจากการเก็บ DNA ของบุคคลต้องสงสัยครับน้องเก่งน้องสตางค์เพราะนั้นนะครับ BRN จึงพยายามที่จะไม่ให้มีการเก็บ DNA จากคนในพื้นที่ของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับโดยอ้างว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์นะครับนะซึ่งก็คิดว่าเรื่องนี้ครับ BRN ก็ต้องทำอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะเป็นการที่จะสามารถโจมตีนะครับให้เห็นว่าการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับเป็นการละเมิดสิทธิ์ของประชาชนนะครับ
ค่ะ พี่ไชยยงค์คะประเด็นสุดท้ายค่ะ เรื่องเล่าสภากาแฟ วันนี้ในพื้นที่เขาคุยเรื่องอะไรคะ
ครับเรื่องเล่าสภากาแฟนะครับในพื้นที่วันนี้นะครับในพื้นที่วันนี้ครับมีอยู่ 2-3 เรื่องครับนะเรื่องหนึ่งนะครับที่ยังมีการพูดคุยกันนะครับก็คือเรื่องของแผ่นดินไหวนะครับซึ่งมีเขาบอกว่าเขาดูข่าวจากสื่อหลายช่องนะครับบอกว่าภาคใต้ของเรานะครับภาคใต้ของประเทศไทยนะครับมีโอกาสที่จะเกิดแผ่นดินไหวได้นะครับในรอยเลื่อนระนองและรอยเลื่อนคลองมะรุ่ยนะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่ของภาคใต้ตอนบนตั้งแต่จังหวัดระนองชุมพรสุราษฎร์พังงาลงมานะครับซึ่งเขามีหลักฐานว่าจากนักวิชาการว่านะครับเมื่อปี 55 นะครับรอยเลื่อนเหล่านี้ครับเคยเกิดสั่นไหวขึ้นมา ประมาณ 4.3 ริกเตอร์นะครับ ซึ่ง เขาก็บอกว่าจากการตรวจสอบนะครับก็พบว่ารอยเลื่อนทั้งสองรอยเลื่อนนี้นะครับอาจจะเกิดขึ้นได้เพราะนั้นนะครับก็มีการเตือนว่าการสร้างอาคารก็ดีนะครับการป้องกันเหตุก็ดีนะครับการที่จะแจ้งเหตุก็ดีหากเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมานะครับในพื้นที่ของสองรอยเลื่อนนี้นะครับก็ให้มีการนะครับระมัดระวังนะครับและก็ให้มีการแจ้งเตือนโดยเฉพาะในพื้นที่ของ คนบริเวณรอยเลื่อนนี้ครับมีเขื่อนเชี่ยวหลานนะครับและกำลังจะมีการสร้างเขื่อนคลองมะรุ่ยขึ้นมาอีกคลองอีกเขื่อนหนึ่งนะครับก็เลยกลายเป็นมีการวิพากษ์วิจารณ์กันแต่ในส่วนของนักธุรกิจนะครับวันนี้ก็ได้มีออกโอกาสไปพบปะนะครับ ทานกาแฟกับนักธุรกิจในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาครับปรากฏว่าวันนี้นักธุรกิจในจังหวัดสงขลานะครับวิตกกังวลและห่วงใยในการขึ้นภาษี 37% นะครับกับสินค้าส่งออกของประเทศไทยเพราะมีสินค้าหลายตัวนะครับที่เป็นความสำคัญ ของประเทศไทยนะครับที่เกี่ยวกับธุรกิจการค้าและเกี่ยวกับสินค้าการเกษตรด้วยนะครับเขาก็มีการพูดกันด้วยความวิตกกังวลครับถึงความล่าช้านะครับของ การเมืองไทยของนายกรัฐมนตรีหรือครม.ครับในการที่จะไปเจรจากับทางประเทศสหรัฐอเมริกาหรือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เขายกตัวอย่างของสิงคโปร์ยกตัวอย่างของหลายๆประเทศนะครับว่าประเทศอื่นๆครับหลังจากที่ ถูกขึ้นภาษีแล้วนะครับเขาจะมีการ เจรจาทันทีแต่ประเทศไทยครับวันนี้ยังมีการประชุมยังมีการแถลงการยังไม่มีการไปเจรจาในเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับเขายกตัวอย่างของมาเลเซียครับว่าประเทศมาเลเซียครับนายกรัฐมนตรีมหาธีมูฮัมหมัดนะครับไม่ใช่โทษครับนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมนะครับ หลังจากที่ถูกขึ้นภาษีครับก็ได้มีการพูดคุยกับประเทศที่เป็นมุสลิม3ประเทศที่เป็นเพื่อนบ้านแต่ไม่มีการพูดคุยกับประเทศไทยนะครับเขาก็ตั้งข้อสงสัยว่าทำไมเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับนายกอันวาอิบราฮิมนะครับถึงไม่ใช้บริการของอดีตนายกทักษิณชินวัตรในการที่จะรวบรวมประเทศทั้งหมดในอาเซียนนะครับมาพูดคุยในเรื่องเพื่อที่จะต่อรองกับทาง ประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งขึ้นภาษีในประเทศอาเซียนทุกประเทศนะครับซึ่งถ้าหากว่าต่อรองกันในลักษณะของ10ประเทศในกลุ่มอาเซียนนะครับน่าจะทำให้มีน้ำหนักมากกว่าเขาก็ตั้งข้อสงสัยครับว่าเที่ยวนี้ทำไมนะครับอันวาอิบราฮิมนะครับซึ่งแต่งตั้งอดีตนายกทักษิณชินวัตรเป็นที่ปรึกษาของประธานอาเซียนนะครับถึงไม่เชิญนายกทักษิณไปหารือเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับนี่คือเรื่องของสภากาแฟที่พูดกันและก็เป็นเรื่องของนักธุรกิจครับที่เป็นห่วงเป็นใยในเรื่องของการขึ้นภาษีซึ่งเขาเชื่อว่าในปีนี้และก็ปีต่อไปนะครับอาจจะกระทบกระทั่ง กระทบไปถึงเศรษฐกิจนะครับเพราะเขาบอกว่า GDP ของปีนี้ของประเทศไทยน่าจะโตแค่1 กว่าเปอร์เซ็นต์เองครับน้องเก่งน้องสตางค์ครับ
ค่ะ วันนี้เวลาหมดค่ะพี่ไชยยงค์ไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ